สิ่งที่รักที่สุดเหรอครับ
ที่สุดกิจกรรมหรืออะไรก็ได้
ว่าแบบเรารวยหรือเราจนเราดังหรือไม่ดังอยากอยู่กับเรามากที่สุดผมให้ทุกอย่างหมายถึงว่าแบบ ถ้าภูมิใจที่สุดตอนนี้ ภูมิใจที่พระจันทร์แดงกำลังจะออนอยากให้ทุกคนได้ดูละครเรื่องนี้ครับรู้สึกภูมิใจ กับงานชิ้นนี้ครับเวลาที่ เราไปเป็นเขาแล้วเราได้เจอกับตัวละครต่างๆในโลก ของพระจันทร์แดงครับมันรู้สึกว่าแบบโอ้ยมันสนุกมันคิดถึง ครับกลับไปบ้านแต่ละครั้งคือ หมดจริงๆครับกำลังจะออนนะครับอยากดูงานของตัวเอง <laughs> ส่วน feedback นี้ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุข สิ่งที่อยากทำที่สุดในตอนนี้คืออยากให้คนอื่นได้ดูละครพระจันทร์แดง สิ่งที่รักที่สุดเหรอครับตอนนี้คงจะเป็นรักไอ้เขี้ยวเงินครับรักสุนัข มันเพิ่งตายไปโหเรามันไม่เคยสนใจเลยว่าแบบเรารวยหรือเราจนเราดังหรือไม่ดัง มันรู้แค่ว่ามันอยากวิ่งกับเรามากที่สุดมันอยากให้เราลูบหัวมากที่สุด มันอยากอยู่กับเรามากที่สุด
พูดถึงอาหารจานโปรด
น่าจะเป็น ยำปลาดุกฟูใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับแต่ว่าขอแบบเนื้อปลาดุกเยอะๆครับ คือผมเคยไปกินร้านหนึ่งครับแล้วผมติดใจมากจริงๆแล้วเป็นร้านแบบ บ้านๆนะครับ แต่ว่าปลามันยังเป็นปลาอยู่เลยครับมันไม่ได้เป็นผงฟูแล้วอ่ะแต่มันเป็นเรารู้เลยว่านี่เป็นชิ้นปลาแล้วเราก็ราด กับ ยำกินมันแบบ กินกับข้าวผัดอย่างเงี้ยครับข้าวผัดกุ้งอะไรเงี้ยมันอร่อยมากจริงๆตอนนี้น่าจะเป็นเตะบอลนะครับ เพราะว่าเวลาที่แบบ ทำงานเหนื่อยๆมาแต่พอเรารู้ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะได้เตะบอลนะ <laughs> เราก็รู้สึกว่าเราแบบ ยังมีมุมให้เราได้ผ่อนคลายนะไปคำรามเป็นเสือมา ทั้งอาทิตย์แล้วครับได้กลับมาเป็นคนมาเป็นโตโน่ได้ไปเตะบอลกับเพื่อนได้ใช้ชีวิตปกติบ้างมันก็ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ happy ดีครับ